เก็บหญ้านาข้าวแบบข้าวไม่แดงนะลูกค้าจัดให้แล้วค่ะเคลลี่เซ็ตค่ะ กล่องนี้บอกก่อนเลยว่าฉีดจี้ได้ซ้ำได้นะ ข้าวไม่แดงนะคะนะตายทุกหญ้าเลยนะ ทั้งใบแคบใบกว้างกกนะ แล้วเก่งเรื่องสโหนด้วยค่ะ กล่องนี้จะมี สอง อย่างนั้นในลูกค้าตัวแรกก่อนเลยนะ เคนนีค่ะลูกค้าขาเขาเป็นสารบิสเพริแบกนะกำจัดหญ้าใบแคบนะคะ ดอกขาวข้าวนกกระดูกไก่พุ่มพวงลิเกปล้องหินหญ้าแดงนะ ใช้ได้เลยนะคะ แล้วมาคั่วตัวนี้ลูกค้า เคลลี่ค่ะ ตัวดังเรื่องสโหนนะ เป็นสารเมซัลฟูรอนนะกำจัดทั้งใบกว้างกกแล้วก็สโหนนะพี่นะได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ หนึ่งชุดลูกค้าต่อน้ำสองร้อยลิตรนะ ฉีดได้สามไร่นะพี่นะห้ามเกินนะคะสามไร่นะ กล่องนี้นะคะนะย้ำเลยค่ะว่า ห้ามใช้งานเกินสามไร่นะคะ ตายดีแน่นอนลูกค้าแล้วเพิ่มเติมให้ค่ะว่า การใช้ยาเก็บหญ้านาข้าวทุกตัวนะ ถ้าให้ดีอะค่ะ ข้อสำคัญนะ น้ำห้ามขังนะคะ สองคือดินต้องชื้นลูกค้า และถ้าอัตราถูกต้องนะ บอกเลยค่ะว่าหญ้าตายเรียบแน่นอนนะ ตรงนี้นะพี่นะปักตะกร้าไว้ให้ค่ะลูกค้ากดมาได้เลยค่ะ